สนใจแปลงนี้นะฮะสำหรับสร้างบ้านหรือทำคอนโดหรือทำหอพัก เล็กๆไว้นะฮะ ไม่ไกลจากบิ๊กซีนะประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยกับนพดลเชียงรายขายที่ดินนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปดูที่ดิน ใกล้บิ๊กซีเชียงรายนะครับผมแปลงเล็กนะฮะ พาทุกท่านออกตัวเมืองมาเยอะแล้วครับ ไปดูที่ดิน
อีกหกร้อยเมตรชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขหนึ่ง
ในชุมในตัวเมืองกันบ้างนะฮะ แปลงนี้อยู่ในชุมชนเลยนะครับผม อ่ะตอนนี้นะฮะเราอยู่บนถนนพหลโยธินนะครับผมเดี๋ยวเราจะเลี้ยว ขวานะฮะไปถนนข้างบิ๊กซีนะครับผม ตรงไปก็จะไปเข้าเมืองเชียงรายนะฮะซ้ายมือก็เป็นเซ็นทรัลนะครับ
กลับรถแล้วเลี้ยวซ้าย
เพื่อไปดูที่ดินแปลงเล็กนะฮะหนึ่งงานนะฮะสองล้านบาทนะครับผม มีรั้วสามด้านเลยนะครับ ที่ไม่ต้องถมนะฮะเหมาะมากสำหรับทำอาคารพาณิชย์นะฮะ ที่สวยเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะอยู่ใกล้บิ๊กซีนะฮะห่างเลี้ยวเข้าไปจากตรงนี้ประมาณสามนาทีหรือหนึ่งกิโลเมตรเองฮะ เข้าซอยที่เกษตรสมบูรณ์นะครับผม เดี๋ยวเราจะยูเทิร์นตรงนี้นะฮะ ก็มาดูนอกเมืองหลายแปลงนะฮะวันนี้มาดูในเมืองบ้างนะฮะ ว่าเป็นอย่างไรนะฮะ พาทุกท่านเข้าเมืองก่อนนะครับไปบ้านนอกชนบทเยอะนะฮะ อ่ะยูเทิร์นไปนะครับผม จากนั้นก็เลี้ยวเข้าตรงทางเข้าด้านในนี้นะฮะ เลี้ยวเข้าไปอีก
เลี้ยวซ้ายไปยังทางคู่ขนานถนนพหลโยธินแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ทางคู่ขนานถนนพหลโยธิน
ทางคู่ขนานนะฮะ จากนั้นเข้าซอยเกษตรสมบูรณ์นะครับผม ถนนเกษตรสมบูรณ์นะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเกษตรสมบูรณ์
ชุมชนบ้านสันปะกรฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ สองล้านบาทนะฮะแปลงนี้นะครับ
ร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่สันป่าก๊อซอยสิบเอ็ด
สันปะกอซอยสิบเอ็ดนะครับ นี่ฮะขวามือก็จะเป็นบิ๊กซีนะครับ แถวนี้มีหอพักมีชุมชนมีอาคารพาณิชย์เยอะเลยนะครับ ก็เดินทางประมาณอีกสองนาทีหรือหกร้อยห้าสิบเมตรฮะจาก ตรงนี้นะฮะ ชุมชน ชุมชนปากกอนะครับ เข้าไปไม่ลึกนะฮะอยู่ในใจกลางชุมชนนะครับมีข้างๆก็มีหอพักนะฮะ มีบ้านคนนะฮะ สองล้านบาทนะครับแปลงนี้นะฮะ หนึ่งงานที่ถมแล้วนะครับผมสวยครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับ แถวนี้ไม่ค่อยมีที่ดินขายแล้วนะฮะ ถือว่าโอเคใช้ได้ครับราคานี้นะฮะ ถ้าพูดถึงในเมืองนะฮะในเมืองเชียงรายนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าเลี้ยวตรงนี้นะครับ นิดหนึ่งนะฮะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่สันป่าก๊อซอยสิบเอ็ดแล้ววิ่งตรงต่อไปยังสันป่าก๊อซอยสิบเอ็ดหนึ่ง
ถนนสันปะกอซอยสิบเอ็ดนะฮะเลี้ยวตรงนี้นะครับ
วิ่งตรงต่อไปยังสันป่าก๊อซอยเศษสิบเอ็ดส่วนหนึ่งแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
นี่ฮะ จะอยู่แปลงอยู่ด้านทางซ้ายมือแปลงนี้นะครับผม
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเป็นยังไงนะครับ แปลงนี้ไม่ได้ตัดหญ้าเลยนะครับรกงงมาฮะ นี่ครับแปลงนี้นะฮะ อยู่ ใจกลางชุมชนเลยนะครับ ขายที่หนึ่งงานขายที่หนึ่งอ่าหนึ่งล้านบาทนะฮะ เอ้ยหนึ่งล้านไม่ใช่นะสองล้านบาทนะครับผม ถมแล้วนะฮะ สำหรับสร้างอาคารพาณิชย์หรือสร้างบ้านนะฮะ หรือสร้างหอพักได้หมดเลยครับ พื้นที่ถมแล้วนะฮะ อยู่สันปะกอนะฮะถนนเกษตรสมบูรณ์ซอยสิบเอ็ดนะครับตำบลเวียง อำเภอ เมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ นะครับ ที่มีตรงข้ามด้านหลังก็จะเป็นหอพักนะฮะ ด้านซ้ายก็เป็นบ้านคนไม่มีบ้านคนอยู่นะฮะ แถวนี้รอบๆด้วยชุมชนเลยนะครับ หน้ากว้างประมาณยี่สิบเมตรนะฮะ เป็นสี่เหลี่ยมว่าไม่ต้องถมครับสร้างบ้านได้เลยนะครับ นี่ครับ ถมแล้วนะฮะ ขายที่สองล้านบาทหนึ่งงานนะครับหนึ่งงานถ้วนเลยนะครับ ข้างๆนี้ขายสองล้านห้าประมาณสองล้านห้าแสนเลยนะฮะข้างๆนี้นะ นี่ถือว่าถูกแล้วนะครับ สนใจแปลงนี้นะฮะสำหรับสร้างบ้านหรือทำคอนโดหรือทำหอพัก เล็กๆไว้นะฮะ ไม่ไกลจากบิ๊กซีนะประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะ นี่ครับก็มีหอพักมีอะไรหมดนะแถวนี้นะฮะ มีรั้วสามด้านนะฮะลูกค้าต้องทำรั้วเองด้านหน้านะฮะ ก็ชอบแปลงนี้ทักมานะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้านะฮะศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ดเชียงรายขายที่ดินนะครับ ถนนกว้างฮะไอตัวนี้ฮะ รถสวนกันได้สบายเลยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ